คุณผู้ชมคะกรณีเด็กชายวัยสองขวบถูกลืมไว้ในรถตู้รับส่งนักเรียนที่จังหวัดนครศรีธรรมราชท่ามกลางสภาพอากาศที่แดดจัดและในที่สุดมีคนไปพบนะคะนำตัวออกมาได้ทันแต่อาการบาดเจ็บสาหัสกรณีนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่มีเด็กถูกลืมไว้ในรถตู้นะคะบางกรณีเกิดขึ้นก่อนหน้านี้และเสียชีวิตทำให้มีคำเตือนออกมาว่าทางคนขับรถตู้และคนดูแลก็จะต้องนับจำนวนเด็กให้เรียบร้อยและไม่ลืมด้วยค่ะ ติดตามรายงานจากคุณวิภาปิ่นแก้วค่ะ
ครอบครัวของเด็กชายวัยสองขวบ นักเรียนประจำศูนย์เด็กเล็กในวัดแห่งหนึ่ง อำเภอพิปูน จังหวัดนครศรีธรรมราช มาเฝ้าติดตามอาการเด็กที่โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช หลังจากเมื่อ สิบเอ็ด สิงหาคม เกิดเหตุเด็กถูกครูลืมไว้ในรถตู้ ตั้งแต่ช่วงเช้า พบตัวในช่วงบ่าย ท่ามกลางสภาพอากาศที่ร้อนจัด อาการของเด็กอยู่ในสภาพไม่รู้สึกตัว สมองบวม ตับและไตเริ่มไม่ทำงาน แพทย์และพยาบาลต้องดูแลใกล้ชิด แม่ของเด็กชายวัยสองขวบบอกว่า ช่วงเช้าวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม ส่งลูกขึ้นรถตู้ของศูนย์เด็กเล็กตามปกติ จากนั้นช่วงบ่ายครูส่งภาพในห้องเรียนมาให้ แต่เมื่อไม่เห็นลูกจึงถามว่าลูกหายไปไหน ครูตอบว่าไม่ได้มาโรงเรียน จากนั้นได้รีบตามไปโรงเรียน จึงทราบว่ามีการนำตัวลูกส่งโรงพยาบาลแล้ว
ถ้าไปถามว่ากองบินไปไหนแกบอกว่ากองบินไม่ได้มานะเม เขาไม่ได้มาคือหนุ่ยก็ถามทันทีว่าหนุ่ยส่งเองหนุ่ยบอกหนุ่ยส่งเองนี่ไม่ไปพลื้อถึงหนุ่ยก็ไปโรงเรียนระหว่างทางก็คือหนุ่ยก็โทรหาครูกุ้ง ว่ากองบินอยู่ไหนกองบินมันพลื้อโลหนุ่ยอยู่ไหนแกก็บอกว่าครูท่าพาไปโรงพยาบาลแล้วน้องน้องตามไปโรงพยาบาลเลยจนน้องไปถึงโรงพยาบาล คือครูกุ้งก็ไม่ได้รับลูกหนุ่ยทีแล้วก็ไปถึงโรงพยาบาลเลย พ่อออกอะไรก็ก็อยู่แต่ว่าคือเขารอหนุ่ยไงรอหนุ่ยว่าเออให้หนุ่ยเซ็น
สถิติเด็กที่ถูกลืมในรถตู้รับส่งนักเรียนและเสียชีวิต พบเฉลี่ย สองถึงสาม คนต่อปี ส่วนใหญ่อายุต่ำกว่า หก ปี ระยะเวลาการเสียชีวิตเฉลี่ยอยู่ในรถ สองถึงสาม ชั่วโมงเท่านั้น สาเหตุที่ทำให้เด็กเสียชีวิตไม่ใช่ขาดอากาศหายใจ แต่เป็นเพราะอุณหภูมิร่างกายสูงขึ้น เมื่อติดอยู่ในรถที่มีความร้อนสูง เมื่อร่างกายทนไม่ไหวจะหยุดการทำงาน เกิดภาวะเลือดเป็นกรด อวัยวะหยุดทำงานและเสียชีวิต
จอดอยู่ครึ่งชั่วโมงอุณหภูมิภายในรถเนี่ยที่ไม่มีช่องลมที่ลมผ่านได้เลยเนี่ยมันจะขึ้นไปเป็น สี่สิบสอง องศา อันนี้ สี่สิบสอง ความร้อนก็จะรั่วเข้าเข้าร่างกายร่างกายก็พยายามไล่ออกไล่ออกนะตอนแรกก็อาจจะขยายเส้นเลือดเนื้อตัวแดงต่อมาก็เหงื่อออก เยอะๆเลยเพื่อขับความร้อนจนกระทั่ง ส่วนใหญ่ถ้าอุณหภูมิร่างกายของมนุษย์อ่ะสี่สิบสองอยู่ตลอดเลยไล่ออกเลยไล่ออกเลยเนี่ยเออไม่เกินสองชั่วโมงมันจะมันจะหมดพลังมันจะไม่สามารถทำได้พอไม่ไม่สามารถทำได้อุณหภูมิร่างกายก็จะขึ้นไปเรื่อยๆเลยไม่สามารถรักษาอุณ ณหภูมิภายในได้ให้คงที่ได้เซลล์ก็จะเริ่มตายและเลือดเป็นกรดสมองบวมพอสมองบวมเนี่ยมันก็จะไปกดให้ศูนย์หายใจที่ก้านสมองเด็กก็จะหยุดหายใจต่อมาเพราะฉะนั้นพวกนี้ก็จะตายจากการมีความร้อนสูงเกินขนาด
แนวทางการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านความปลอดภัยในเด็กแนะนำว่า นอกจากจะสอนให้เด็กกดแตรรถยนต์ให้เสียงดัง แต่เมื่ออยู่ในสถานการณ์จริง เด็กบางคนตกใจและอาจจะหลงลืม หรือการใช้แอปพลิเคชันตรวจเช็คจำนวนเด็กขึ้นลงรถรับส่งนักเรียน ซึ่งวิธีนี้มีต้นทุนสูง สิ่งที่สามารถทำได้ง่ายคือ คนขับควรตรวจนับจำนวนเด็กขึ้นลงรถด้วยตัวเองทุกครั้งโดยโรงเรียนและขนส่งต้องมีระบบควบคุม
อย่างนี้ไม่เรียกว่าลืมไงอันนี้คือการทำหน้าที่ที่แบบ บกพร่องเลยอ่ะเพราะฉะนั้นผู้นี้ก็แก้ที่การควบคุมคนขับไงนะจะมี work instruction มีวิธีการเอ่อปฏิบัติงานแล้วต้องมีหน่วยควบคุมอันนี้ส่วนใหญ่รถโรงเรียนพวกนี้มันไม่ได้ควบคุมไงมันเป็นผู้ประกอบการภายนอก ซึ่งตามระเบียบของกฎกระทรวงกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยเขาให้โรงเรียนรับผิดชอบรถที่เกิดจากการประกอบของบุคคลภายนอกนี้ด้วยแต่ว่าโรงเรียนไม่มีโรงเรียนไหนรับผิดชอบเลยและถือว่าเป็นของผู้ประกอบการทั้งหมดเลยนะเพราะฉะนั้น เอออันนี้มันอยู่ที่การทำงานคนที่ต้องไปควบคุมคนทำงานสาธารณะอันเนี้ยนะนั้นก็เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดนะจะเป็นโรงเรียนควบคุมจะเป็นเอ่อขนส่งควบคุมมันต้องมีระบบควบคุมแล้วคนพวกนี้มาประกอบอาชีพไงรับส่งเด็กไง
เด็กที่เสียชีวิตในรถรับส่งนักเรียน จากการรวบรวมข้อมูลเหตุการณ์ที่เป็นข่าว พบว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เกิดขึ้น สอง กรณี ที่จังหวัดปัตตานีและจังหวัดขอนแก่น ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เกิดขึ้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่จังหวัดสมุทรปราการ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่จังหวัดสมุทรปราการ ส่วนด้านคดีกรณีที่เกิดขึ้นล่าสุดกับเด็กชายวัยสองขวบ พอเด็กเข้าแจ้งความไว้ที่สถานีตำรวจภูธรพิปูน มีคู่กรณีคือรักษาการหัวหน้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของวัด ด้านคู่กรณีมอบเงินช่วยเหลือครอบครัวไว้เบื้องต้น วิภาปิ่นแก้ว ThaiPBS รายงาน